วันนี้เราทำ ผัดคะน้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะต้องมา ปอกคะน้ากันก่อน ปอกเอาเปลือกมันออกที่มันเป็น เปลือกแก่ๆ ถ้าเราไม่ลอกออกนะคะ มันก็จะเป็นเสี้ยนเวลาที่เรากินอ่ะ มันก็จะเป็นเสี้ยน กินแล้วก็ทำให้รู้สึก <laughs> มันไม่ลื่นสำหรับการกินนะ ไม่ลื่นไหลนะคะ <laughs> จริงว่าการกินจะต้องลื่นไหลด้วยเหรอนะ มัน เขาเรียกว่าอะไร มันก็เหมือนกับเรากินปลาที่มีก้าง เราก็ต้องคายก้างนะ แต่คะน้านี่มันจะเป็นเสี้ยน เราก็ต้องมาแกะมาลอกออก ตรงก้านมันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง เสียเวลานิดหน่อย แต่เวลากินแล้วมันก็ ทำให้เรากินง่ายขึ้น ได้รสชาติของผักมากยิ่งขึ้น <laughs> ก็หั่นนะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือผักที่ผ่านการล้างมาแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาคือการตำกระเทียมนะคะ วันนี้ใช้กระเทียมไทย โขลกให้กระเทียมพอบุบๆ หรือว่าจะให้ละเอียดเลยก็ได้ แต่วันนี้เราจะตำให้มันละเอียดนิดนึง เพราะว่า เวลาที่ เราไปเจียวมันก็จะได้เป็นชิ้นเล็กๆ เด็กๆก็จะได้กินง่ายๆด้วยนะคะ หลังจากตำกระเทียมเสร็จแล้วก็ตำพริกนะคะ วันนี้ใช้พริกจินดาแดง เพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับผัด คะน้าของเราให้ มีสีสันมากยิ่งขึ้น แล้วก็เวลา รับประทานเวลากินอ่ะ เราก็จะได้รสชาติของพริก <laughs> หลังจากตั้งกระทะแล้วนะคะ กระทะวันนี้ เปียกมาเพราะว่าล้างมา ก็ให้น้ำมันแห้ง เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตักกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อกี้เนี้ย เอามาใส่ เจียวกระเทียม ให้กระเทียมหอมเลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ระวังกระเทียมไหม้นิดนึง เบาไฟลงเวลาที่เราเจียวกระเทียมด้วยหลังจากที่กระทะร้อนแล้วมันจะ ไหม้เร็วนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ของเราลงไป อยากจะใส่เนื้ออะไร วันนี้เป็นคะน้าหมูสดนะคะ ใครอยากจะใส่หมูกรอบ หรือว่าจะใส่ไก่ใส่กุ้งใส่ซีฟู้ดอะไรก็แล้วแต่เลยตามที่เราอยากจะกินนะคะ ผัดหมูให้ได้สัก 70-80% แบบนี้ก่อน แล้วเราค่อยปรุงเครื่อง เครื่องของเราวันนี้มีอะไร มี น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ซอสฝาเขียว ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อะไร ผงชูรสนะ ชูรสนะนิดนึง <laughs> แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนครึ่ง สำหรับการผัดของเรา แล้วก็พริกไทยป่นเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน้ำผัดน้ำซอสของเราให้มีรสชาติความนัวมากยิ่งขึ้น ตามด้วยพริกจินดาแดงที่เราตำเอาไว้เมื่อสักครู่ และก็ผักคะน้าที่เราหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เติมน้ำนิดหน่อย ช่วงนี้ก็ผัดต่อไปให้ผักของเรานะคะ ค่อยๆสลดลงไป ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ชิมรสชาติดูว่าได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้หรือว่าขาดอะไร หวานไป หวานไปตัดด้วยอะไร ตัดด้วยเค็ม <laughs> แต่วันนี้จะจืดไปนะคะ วันนี้เหยาะน้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย หลังจากที่ชิมรสชาตินะคะ วันนี้ชิมผัดทำไมถึงไม่ใช้ช้อน <laughs> ไม่ได้ชิมเยอะขนาดนั้นนะคะ น้ำผัดเนี่ยเราใช้แตะๆดูชิมนิดเดียวก็รู้แล้ว ว่าได้หรือไม่ได้นะคะ ก็ผัดต่อไปอีกนิดนึง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า ผัดคะน้า